ไม่สนใจแล้วครับ นี่ล่าสุดเมื่อเช้านี้ได้ข่าวมาจากบก.ข่าวเขาบอกมีพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่ง ผู้บริหารพรรคก็เตรียมดำเนินคดีกับอัจฉริยะและก็ผมเกี่ยวกับเรื่องไปไปแจ้งความเรื่องหน้ากากอนามัยอะไรต่างๆเนี่ย นะครับพี่น้องประชาชนพอจะเดากันได้นะพรรคการเมืองพรรคไหนที่ร่วมรัฐบาลอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล เขาจะดำเนินคดีกับอัจฉริยะแล้วก็ทนายเดชาเนี่ยเพิ่มเติม ว่าเนี่ยไป ทำนองเหมือนไปร่วมกันแจ้งความ นะ นะ ผู้บริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง นะไปแฉเรื่องหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น เนี่ยทำให้พรรคเขาเสียหายแล้วก็ผู้บริหารพรรคเสียหายเขาจะดำเนินคดีกับผมเรื่องอัจฉริยะ นะมีบก.ข่าวแจ้งมาเมื่อเช้านี้ ผมก็บอกว่าก็ผมก็ไม่เป็นไรแล้วครับก็ดำเนินคดีมาเลยพรรคร่วมรัฐบาล นะ เพราะยังไงไงผมก็ไม่ปล่อยอัจฉริยะตายคนเดียวหรอกผมก็ต้องช่วยเขาและถ้าเกิดมาฟ้องผมต่อไปผมก็จะไปเดินแฉคู่อัจฉริยะเลยสองคน ผมก็จะแฉทุกโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยแล้วก็หน้ากากเกินราคากักตุนหน้ากากก็จะไปช่วยกันแจ้งความทุกโครงการเลยการวิ่งเต้นโยกย้ายในกระทรวงเนี้ย ในกรมเนี้ยก็จะไปดูไปให้พี่น้องประชาชนส่งข้อมูลมาก็ดำเนินคดีแฉไปเรื่อยๆไม่กลัวแล้วครับ ฝากไปถึงหัวหน้าพรรคนี้เลยนะเรื่องหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นผมไม่กลัวแล้วครับ ดำเนินคดีมาได้เลยถ้าคุณดำเนินคดีผมวันไหนนะ ร่วมกับอัจฉริยะนะก็เท่ากับว่าคุณก็ต้องการให้ผมก็มีเป็นศัตรูกับคุณก็ยินดีด้วยความยินดี นะขอท้าทายเลยครับดำเนินคดีฟ้องร้องทั้งแพ่งทั้งอาญาได้เลยผมก็จะได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพรรคของคุณที่บริหารอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ นะหากว่าไปทำอะไรผิดปุ๊บผมก็จะเอามาแฉ แล้วก็ไปแจ้งความแจ้งปปชเอามาไลฟ์สดทุกวันเช้ากลางวันเย็นเลย นะไม่ได้กลัวเลยนะครับ ฝากหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย นะไอ้หน้ากากสองร้อยล้านชิ้นอยู่ไหนครับในสต็อกไม่กลัวเลยนะครับไม่ต้องปล่อยข่าวครับฟ้องได้เลยแล้วผมจะเริ่มแฉเลย ไปแจ้งความฟ้องผมวันไหนผมก็จะรวบรวมเลย นะรวบรวมข้อมูลข่าวสารว่าเออใคร มีพบการทุจริต พบการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบโดยกระทรวงนี้ นะนะอยู่ในกระทรวงนี้สังกัดพรรคร่วมรัฐบาลพรรคนี้ พบการทุจริตส่งเอกสารมาเดี๋ยวผมก็ไปไงไปเลยครับแจ้งความเอามาออกสื่อเดินสายเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาข่มขู่ผมเลยครับวันนี้ได้ข่าวมานะ บก.ข่าวแจ้งมานะ อย่ามาข่มขู่ผมเลยไม่ได้กลัวเลยนะ ตอบให้ได้ก่อนสต็อกสองร้อยล้านชิ้นยังมีหรือเปล่าท่านหัวหน้าพรรค นะครับ หน้ากากสองร้อยล้านชิ้นอยู่ไหนครับท่านหัวหน้าพรรค ไม่ได้กลัวเลยนะครับเชิญฟ้องตามสบาย ฟ้องผมวันไหนปุ๊บผมจะเริ่มปฏิบัติการแฉพรรคนี้ทุกวันเลย นะ ตั้งแต่การแต่งตั้งโยกย้ายในกระทรวง นะการเอื้อประโยชน์ต่างๆนะถ้าพบมีหลักฐานทำผิดปุ๊บแฉทุกวัน เดี๋ยวก็เสร็จ มันไม่มีพรรคการเมืองไหนหรอกครับที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะ นะจัดเต็มทุกวันเลยตอนแรกก็อัจฉริยะคนเดียวตอนนี้จะมีผมแล้วถ้ามาฟ้องผมด้วยความยินดี นะรอรับหมายศาลฟ้องได้เลยครับ ตอบให้ได้นะครับ ทำไมถึงให้สัมภาษณ์ว่า ในสต็อกมีหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น ทำไมถึงพูด พูดผิดเหรอครับ หรือยังไงช่วยตอบหน่อยอยู่ไหนครับสต็อกสองร้อยล้านชิ้น และตอนหลังผ่านมาเดือนสองเดือนทำไมบอกว่าเป็นวัตถุดิบ ทำไมนึกนึกช้าจังเลยครับคิดมุกช้าจังนายกเนี่ยพูดผิดนะวันเดียวครับ นะ ห้าพัน เยียวยามีเดือนเดียวไปก่อน วันรุ่งขึ้นนายกออกมาขอโทษประชาชนเลยขอโทษที่สื่อสารผิด แต่ ท่านรัฐมนตรีท่านนี้ สต็อกสองร้อยล้านชิ้น มีพร้อมที่ดูแลประชาชนเนี่ยทำไมผ่านเกือบสองเดือนถึงเพิ่งนึกได้ครับ นายกลุงตู่เนี่ยแกพูดผิดวันเดียววันรุ่งขึ้นแกออกมาขอโทษประชาชนอันนี้ผ่านมาเดือนสองเดือนแถมจะฟ้องประชาชนที่เขาสงสัยในพฤติกรรมต่างๆของท่าน นะเพราะสต็อกสองร้อยล้านชิ้นมันไม่มีไง เพราะฉะนั้นจะข่มขู่ฟ้องผมฟ้องได้เลยครับยินดีรับหมายศาลแล้วก็ผมจะเริ่มการตรวจสอบแบบจริงจังแล้วก็จะเดินสายแฉคู่กับอัจฉริยะเลย นะปกติอัจฉริยะมันเดินคนเดียวตอนนี้จะมีสองคนแล้วเดินมันสองคนเนี่ย ผมก็ว่างงานอยู่พอดีแล้วไม่มีอะไรทำเนี่ย เออดีเหมือนกันทำเพื่อชาติ นะฟ้องได้เลยครับไม่ได้กลัวครับจะได้แฉทุกวัน แล้วก็ให้ประชาชนที่เขาเกี่ยวข้องอะไรกับเนี่ยรู้เห็นเนี่ยการทุจริตการประพฤติมิชอบส่งทุกวันไม่กลัว ฟ้องได้เลยรอรับหมายศาลอยู่ นะครับ นะครับ ประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยมันหายไปประชาชนมีสิทธิ์สอบถามว่าทำไมคุณถึงปล่อยให้ราคาหน้ากากมันแพงกว่าราคาควบคุมประชาชนมีสิทธิ์ที่จะตำหนิติเตียนการบริหารงานของท่านที่มันไม่มีประสิทธิภาพทำไมหน้ากากอนามัยมาขายอยู่ตามอ, ออนไลน์เต็มไปหมดทำไมหน้ากากอนามัยถึงไม่หาซื้อไม่ได้ในท้องตลาด นะทำไมไม่ควบคุมราคาทำไมไม่ควบคุมการกักตุนสินค้า มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนในการที่สอบถามคุณ นะไม่ใช่ว่าผมเอ่ยอัจฉริยะ ไปสอบถามเรื่องหน้ากากกับคุณคุณก็ไปแจ้งความจับครับ จับอัจฉริยะ เพื่อปิดปากจะได้แบบกลัว วันนี้ไม่พอจับอัจฉริยะเสร็จพอเห็นทนายเดชามีความรู้ทางกฎหมายไปเสริมอัจฉริยะก็จะมาจับผมผมไม่ได้กลัวคุณเลยตามสบายเลย นะผมจะได้แฉคุณทุกวันแล้วผมไม่ได้กลัวติดคุกแล้วผมจะหกสิบแล้ว นะติดคุกเพื่อชาติ <laughs> ไม่ได้กลัวเลย แต่ก็อยากจะดูแล้วก็รู้ว่าใครจะติดคุกก่อนกันระหว่างคุณกับผม ถ้าผมโดนคดีหมิ่นประมาทรัฐมนตรีแล้วติดคุกโอ้โห เป็นการติดคุกเพื่อชาติแล้วผมไม่ไม่กลัวผมแก่แล้ว อัจฉริยะมันก็ไม่กลัววันนี้ก็คุยกันแล้วไม่กลัวผมถามอะไรตอบว่าอัจฉริยะเองกลัวไหมบอกไม่กลัวผมก็ไม่กลัวไม่ต้องห่วง นะจะมาข่มขู่ปิดปากให้ถอนตัวบอกปล่อยให้อัจฉริยะตายคนเดียวผมจะปล่อยมันตายคนเดียวได้ไง มันเป็นวิศวกร นะผมเป็นวิศผมเป็นนักกฎหมายต้องช่วยกันเนี่ยปล่อยมันคนเดียวมันก็เสร็จเลยเนี่ย นะครับ นะเข้าใจนะ อืม ไม่สนใจเลย นะยินดีเลยครับ ฟ้องไปได้เลยรอหมายอยู่ นะครับฟ้องมาก็ฟ้องกลับไปผมไม่ได้ทำผิดมามาฟ้องผมผมก็ฟ้องกลับไปผมจะไปกลัวอะไรพวกคุณ นะผมวิจารณ์โดยสุจริตไม่ได้ทำผิดกฎหมายถ้าเกิดทนายความคนไหนไปแจ้งผมก็ฟ้องทนายความเข้าไปด้วย ก็ฟ้องไอ้นักการเมืองเข้าไปด้วย นะเพราะอะไรเพราะผมวิจารณ์โดยสุจริตมีรัฐธรรมนูญคุ้มครองและยิ่งเป็นสื่อมวลชนมีมามาตราสามสิบห้าประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดมาตราสามสิบห้ารัฐธรรมนูญคุ้มครอง สื่อมวลชนมีเสรีภาพ นะในการนำเสนออะไรต่างๆติชมโดยสุจริต ผมย่อมสงสัยอ่ะ คุณพูดทำไมอ่ะ ในสต็อกมีหน้ากากสองร้อยล้านชิ้น นะคุณรู้อยู่แล้วมันไม่มีแล้วพูดทำไม รองหัวหน้าพรรคคุณยังบอกเลยไอ้สองร้อยล้านชิ้นนี่มันเป็นไปไม่ได้ต้องใช้เวลาหลายปีแล้วคุณพูดทำไม ประชาชนก็เลยหลงเชื่อคุณไง อัจฉริยะไปแจ้งความจับพวกคุณมันก็สมควรแล้ว นะ นะนะครับคุณฟ้องผมมาไหนผมฟ้องคุณกลับเลยผมไม่กลัวคุณเราจะแฉให้หนักเลย ผมจะไปรวบรวมหลักฐานมา ทุกอย่างเลยไม่กลัวอย่ามาข่มขู่ นะครับ นะผมไม่ได้เคยกลัวเลยนะฮะแฉนักการเมืองนายกผมยังวิพากษ์วิจารณ์เลย นะครับ ยังไม่เห็นมีนายกคนไหนมาแจ้งความจับผมรัฐมนตรีผมก็วิจารณ์ รัฐมนตรีแป้งมันก็วิจารณ์ก็ไม่เห็นแป้งมันก็มาฟ้องผมเลย นายศิระ ปารีนาผมก็วิจารณ์ก็ไม่เห็นมีใครมาแจ้งความจับเลยนะอย่ามาข่มขู่จะมามามาฟ้องมาอะไรผมผมไม่กลัวคุณหรอก ถ้าคุณฟ้องผมผมก็ฟ้องคุณ นะแล้วผมก็จะช่วยกันอัจฉริยะแฉคุณให้หนัก แรกๆอัจฉริยะแฉคนเดียวคนนี้ก็จะมีเดชาไปช่วยกันแฉ นะช่วยกัน นะดูที่คุณพวกคุณจะอยู่ได้ไหม นะครับนะศัตรูพวกคุณก็เยอะแล้วในพรรคก็เยอะแยะแล้วไม่รู้กี่มุ้งกี่อะไรต่างๆผมก็พอรู้อยู่มีเพื่อนอยู่ นะ ไม่ต้องมาข่มขู่แล้วครับอยากจะฟ้องฟ้องเลยไม่ได้กลัวฟ้องผมก็ฟ้องกลับ และทนายความพรรคคุณเนี่ย นะ อายุก็พอๆกับผม นะ นะคุณก็รู้แล้วผมไม่ได้ทำผิดคุณฟ้องผมอะไรผมก็จะฟ้องคุณมานั้นน่ะ ฟ้องมันทั้งไอ้พวกนักการเมืองรัฐมนตรีนี่ด้วยแล้วก็ฟ้องไอ้ทนายมันด้วย นะเอามันทั้งคู่เลยไม่ได้กลัวเลยถ้ากลัวไม่มานั่งแหกปากแบบนี้หรอก นะครับไม่ได้กลัวเลยวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่นายกรองนายกลุงป้อมผมก็พูดทุกวันเลย นะนาฬิกายืมเพื่อนแหวนของแม่ก็ไม่เห็นมีลุงป้อมไม่เห็นมา ส่งใครมาจับมาอุ้มผมเลย นะเออรัฐมนตรีก็พูดหมดอ่ะ นะเสี่ยหนูรัฐมนตรี สาธารณสุขผมก็วิพากษ์วิจารณ์ ไม่เห็นมีใครอ่ะนะสสก็วิจารณ์ไม่เห็นมีใครมาจับเลย นะนี่จะโดน พรรคการเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นเนี่ยมาข่มขู่จะฟ้องยี่ไม่กลัวเลยไม่ได้กลัวเลย นะ บอกรองผู้บัญชาการอ่ะผู้การปั้มไอ้ผู้การผู้การแล้วผู้การแต้ม พรรคพวกผมเออนะพี่แต้มฟ้องได้เลยนะผมไม่ได้กลัวเลยนะ แต่ทางที่ดีนะ อย่าสร้างศัตรูดีกว่า มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยคุณก็ทำยังไงให้หน้ากากเนี่ยมันไม่ขาดตลาด เจลไม่ขาดตลาดราคาไม่แพงไปควบคุมดูแลราคาสินค้า นี่ได้ข่าวว่ามีอะไรอธิบดีอะไรอ่ะกรมการค้าภายในอ่ะที่โดนลุงลุงตู่เด้งอ่ะ พ้นจากตำแหน่งทันทีอ่ะน้อยใจจะลาออกทำไมทำมาไม่ลาออกแล้วเห็นได้ข่าวจะไปรายงานตัวปลัดจะกลับมาใหม่อ่ะ ผมส่วนตัวนะด้วยความเคารพนะในฐานะที่ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมไม่อยากให้นายคนนี้กลับมาเป็นรัฐกลับมาเป็นอธิบดีใหม่นะผมว่าน่าจะหาคนใหม่ เพราะว่าการที่ลุงตู่เนี่ยเขาเขาปลดเด้งไอ้อธิบดีคนนี้ออกไปเนี่ยผมว่าลุงตู่แกน่าจะมีข้อมูลอะไรดีๆนะ นะแกถึงเด้งเนี่ยโดยไม่ต้องผ่านรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย ผมว่านายกเนี่ย น่าจะมีอะไรดีๆถึงต้องเด้ง เด้งแล้วไอ้อธิบดีกรมการค้าภายในแล้วตอนนี้เห็นได้ข่าวจะกลับมาเป็นใหม่เนี่ยส่วนตัวนะผมไม่อยากได้คนนี้ในฐานะผมเป็นประชาชนนะผมมีสิทธิวิจารณ์ได้จะฟ้องผมก็ฟ้องเลยผมไม่กลัวคุณหรอก อธิบดีบดีอะไรเนี่ย เพราะว่าลุงตู่ก็เด้งไปแล้ว ลุงตู่ก็ต้องมีอะไรที่มันมีความเร่งด่วนเลยต้อง สั่งเด้งเลย นะครับเด้งชั่วคราวเลย โดยไม่ต้องปรึกษารัฐมนตรีต้นสังกัดแสดงว่าต้องมีอะไรมันต้องมันต้องมีอะไรร้ายแรงพอสมควรเหมือนกันย้ายบิ๊กโจ๊กจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะ นะย้ายจากตำรวจมาเป็นพลเรือนมาอยู่สำนักนายกอ่ะถึงวันนี้ นะผมว่ามันต้องมีเรื่องอะไรร้ายแรงแต่ไม่มีใครสามารถเปิดเผยได้ทำไมบิ๊กโจ๊กโดน ย้ายจากตำรวจมามาเป็นพลเรือนอยู่ที่สำนักนายก ทั้งๆที่ใครๆก็บอกผลงานดีผลงานดีผมว่ามันต้องมีอะไรอ่ะ นะผมว่าท่านนายกนะรู้ดีมันมันมีเหตุผลอะไรกรณีย้ายอธิบดีกรมการค้าภายในผมว่านายกก็ต้องมีข้อมูลอะไรดีๆว่าให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมไม่ได้ต้องย้ายแล้วต้องย้ายเร็วเลยทันที นะครับ ผมคิดว่านะ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ